ว่าให้หลานจับมันไม่กูเป็นกวางเป็นหยัง
แน่
มึงจะเป็นกวาง
เฮ็ดทากวางแลนเนี่ยบัดนี้โยน
รู้จะถือดูสา
หนึ่งสองสามโยมมานี่ไป
เดี๋ยว เดี๋ยวช่วยด้วย
อีหยัง
โอ้
ออกอีหลี
เอาอีนี่มึงสิมาเหี่ยอีหยัง
เออมึงเป็นเกลียนแหมมึงเป็น
งานเหี่ยวแม่น้อยเหม็นขี่มันเหี่ยวก็ดีผมต้องเรียกอดได้
มันบ่แม่นเหม็นกี่เหม็นเยี่ยวเหม็นกี่เหม็นเยี่ยวมันก็มาน้ำลม
เออ เออ
อันนี้มันทังใส่ดังไปเลยเด้
เอาสิสา
เอาจะไหนพี่
มึงเป็นเส้นตะคอนเห็นไหมยังรู้ว่าเป็นแบบนี้มึงซะปะ แต่แม่
นะ
เอาละ มึงเขายังเฮ็ดได้
คือมาคำคู่เขียนกู
ซ้อม สามึงเป็นเส้นตะคอนให้อายเป็นอันของขวัญ
ว่า
หันหน้าเขามาดีๆอย่าหันออกไปหาเขามา
เอาเลยพี่
ไม่สั่งว่ามีอะไรสดเนาะมือนี้เนาะ
นี่ อย่าเก่งคอยบอกแล้ว
แม่มึงไอ้ส่งกูแตกดูกูกูนะ เอาคือมาบาตรฐานแต่กางเกงมึง
เอ้ยได้หาบัวฝรั่งเนาะ
แม่นอยู่
เอาแท็กซี่
เจ้าอยากได้ผัวฝรั่งอยู่แต่ฝรั่งเขาเสียวเจ้าบ่เท่านั้นล่ะ
อ่ะ
อิสมาสามา
เอาแท็กซี่อยากถ่ายรูปร่วมกัน
โอเค
เอาให้ลูกร่วมกันจังไร
ถ่ายรูปร่วมกันในฐานะที่เขาใส่ชุดซันตาคลอสอันนี้ผู้ที่เป็นกวาง
โอเค
อันผู้อื่นใส่เขาก็คือกวางเล่นเดียอยู่ดอก
เออ
พ่อกับลูกใส่มันคือแม่ค่ำ
แม้ว่าแต่ผู้อื่นเจ้าของคือหมายิ้มนี่
อุ้ยผู้ใดละแจ้งให้ครับนี่แม่
นี่มันต้องจังซี่ กูแม่งไหลฮักตลกนี่
โนแม่
เออเออ
เออใช่จากใสไปใส
เธอเป็นกวางมันบ่
แมน
เอาสิให้เธอให้ยุทธานี่เหรอ
อะไร
ให้เธอยุทธานี่
จัดฉากให้กูเถอะเนาะหนี
เป็น
นี่
กูเห็นได้อยู่ดอก
เดี๋ยว มอนิเตอร์กูบ่เป็นหยังมันกูย่อมให้ถ่ายรูปได้
ให้เป็นหยังก่อน
กวาง เอากวางที่ขึ้นสวรรค์เห็นบ่
กูคือแต่ว่าใจมันกลัวท่านได้ตายอยู่ไหม
เอาทาต่อไปกันเร็ว
เดี๋ยวเธอเห็นเบื้องก่อนทดสอบหนึ่งสองสาม
โอ้ยพี่อย่าให้ทานนั่นมันบอกคือกวาง
มันคืออย่าง
แหมงเอ้ย
เออ
อ๋อทายเร็วๆไปถามฟังน้ำ
เออไม่ต้องห่วงมือนี่อยู่น้ำกันจนว่าสอดแจ้งแท้ๆมือนี่
ไม่สิมาแจ้งอีหยัง
แม่จะว่ามือ
แจ้งหยัง
ฮะ
มึงสิมาสอดแจ้งหยัง
เป็นหยัง
พาพี่น้องอยู่หอดสวยหุ่น
นี่หอดสวยจังมอง
หนีจะไปเอา ดึงออกจากมือกูสองเทียแล้วปอบมันหนีจังใหญ่เพราะให้กูไม่ได้แม่มันหลัก
ไอ้20 บาทนี่ต้องมาถือโดนแท้
เร็ว
มือบ่สันบ่ฟันนะติเอาไป
เอาไทย
เออทางกวางกวาง
อายเลย
ฮะ
อายเลย
พอมีกวางเราสิมีรถมา
ครับรถมา
รถมามามึง
เอาคอยเป็นแค่ตาคอนคอยขี้กวางว่าอะไร
มึงเป็นรถมาคานลง คานลง
โอ๊ย ไม่ควรหาใจตัวไทยลูกน้อง
กูจะเป็นซานตาคลอสเนี่ยมึงคานลงเออนั่นละ
ไม่ไง
เงยหน้าขึ้นต่อกวาง
มีใครอยู่ข้างในไหม
ถ้าเกิดมากกูก็ไม่เคยตดใส่คนจะเทียกูก็คือจะตดแต่เมื่อนี้ พี่เร็วๆ
เออ
มันปวดขา
กูจะเป็นซานตาคลอส ที่ลาเป็นของขวัญ
โอ้ย
มาพี่
ให้กูกลัวแต่น้องมือเนี่ย
จะเห็นกัน
ขึ้นเอารอดไปกินสามารถกูยังป่านนี้ชั่วตุ๊จีนกูที่ว่าได้เป็นตือป้วยไก่
บัวสุ
กีฬาเป็นของขวัญกีฬาต้องจับใจยา
เอ้ย อีขาเขาเอ้ยเนาะ
ไหน
มันจะของจะเลยมันจะมาเป็นเสื้อตะกอนไหหลังจับมันไม่กูเป็นกวางเป็นหยัง
แน่ เฮ็ดทางกวางแน่เนี่ยบัดนี้
กูจะถือดูสา
หนึ่งต้องต้องโยมมานี่ไป
อีหยัง
บอกที่หนี
เอาอีนี่มึงสิมาเหี่ยอีหยัง
มึงเป็นเกลียนแหมมึงเป็น
งานเหนียวแม่น้อยเหม็นขี่เหม็นเหี่ยวก็ดีผมต้องเรียกอดไอ
มันก็เป็นเหม็นกี่เหม็นเงี้ยวเหม็นกี่เหม็นเงี้ยวมันกับมันน้ำร้อน
เออ
อันนี้มันแทงใส่ดังไปเลยเด้อ
เอาสิสา
เอาจะไหนพี่
มึงจะเป็นเสื้อตะกอนทำไมไม่รู้ว่าเป็นแบบนี้มึงซะมา แม่ แม่ เอาละ เอาละ
คือมาคำคู่เขียนกู
ซ้อม สามึงเป็นเสื้อตะกอนให้อายเป็นของขวัญ หันหน้าเขามาดีๆหันออกไปหาเขามา
เอาเลยพี่
ไม่สั่งว่ามีอะไรสวนน้องมือเนาะ
นี่ อย่าเก่งคอยบอกแล้ว
แม่มึงไอ้ส่งกูแตกดูกู เอาคือมาบาดตาถาแต่กางเกงมึง เป้าไปขาดเลยเบรกมึง
ไปซื้อมาตลาดเลย มาลูกมาพ่อของฝาก